นี่ค่ะอาจารย์
เฮ้ยดีมากเลยจ้ะปาล์ม
งั้นหนูขอตัวนะคะ
จ้ะ
นี่ค่ะการบ้าน
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็สอบปลายภาคกันแล้วนะคะทุกคนวิชานี้มีเวลาสอบสองชั่วโมงค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำข้อสอบที่สำคัญห้ามโกงข้อสอบเด็ดขาด
สวัสดีครับอาจารย์เจพอยการสอบวันนี้เป็นไงบ้างครับ
นักเรียนทุกคนก็ตั้งใจทำข้อสอบกันดีค่ะ
ดีเลยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยบอกผมได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
เนี่ยนะครับ
หมดเวลาทำข้อสอบกันแล้วค่ะนักเรียนส่งข้อสอบมาที่หัวแถว ไปพักเที่ยงกันได้ค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำอะไรนักเรียน
เกิดอะไรขึ้น
คนแบบนี้เนี่ยต้องเจอแบบนี้แหละ
นี่พูดจาให้เกียรติสถานศึกษาหน่อยที่นี่ไม่ใช่บ้านฉันนะ
ใจเย็นนะคะผอ.
ใจเย็นเหรออาจารย์พลอยเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย